สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark วันนี้ คลิปนี้จะเป็นการผ่าตัดเห็ดนะคะ Anatomy ค่ะ นี้เรามาดูกันว่าส่วนประกอบของเห็ดผึ้งหวานมีอะไรบ้างที่คุณแม่น้องข้าวบอกว่าจะทำ Anatomy ในคลิปที่ถ้าเราได้เห็ดมานะคะ นี่เห็ดผึ้งหวานหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ดอกนี้น่าจะมีอายุ 3 วันแล้วมั้งคะ สูงใหญ่ประมาณนี่คืบหนึ่งนะคะ หัวเนี่ยค่ะ ที่นี่เรียกว่า hat นะคะ ก็ออกเสียงคล้ายกับภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ hat แต่เวลาสะกดนี่ก็จะเป็นสะกดอีกแบบหนึ่งเนาะ hat hat นะคะ แล้วใต้เนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า rød ก็คือมันจะเป็นหลอดๆ ลักษณะหลอดๆ นะคะ ที่เป็นที่อยู่ของสปอร์ค่ะ ถ้าถ่ายกล้องจุลทรรศน์ดูนะคะ จะเห็นเป็นหลอด เป็นโพรง แล้วก็มีสปอร์อยู่ข้างในค่ะ จึงเรียกว่า rød สะกดก็คือ แอ อื แอ นะคะ ซึ่งหมายถึงหลอดนะคะ หลอด ก็ rødhat นะคะ ก็คือมีหมวก แล้วก็มีอยู่ใต้หมวกที่เป็นรังผึ้งนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็หมายถึงรังผึ้งนะคะ รังผึ้ง råhat ค่ะ แล้วตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ Stokket ภาษาเดนมาร์กเนาะ ภาษาอังกฤษก็คือ
Mushroom stick นะคะ ภาษาอังกฤษ STICK ค่ะ แปลว่าไม้สติ๊กหรือไม้ขาตั้ง
แต่ถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กก็คือ STOKKET Stokket นะคะ The Stok นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้ค่ะ คือรากหรือโคนนะคะ รากหรือโคนก็คือ หรือจะเรียกว่า fod นะคะ fod คือส่วนเท้าส่วนปลายนั่นเองค่ะ นี้เรามาผ่ากันนะคะ ขาดตกบกพร่องอะไรไปยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เด้อ <laughs> แต่ว่าก็เรียนสายมาสายวิทย์แล้วกันนะคะ <laughs> เรียนสายวิทย์ค่ะ ก็ได้เรียนวิชาชีววิทยาประมาณนั้น ตั้งแต่สมัย ม.ปลายแล้วแหละ มันก็พอจำได้อยู่นะคะทุกคน แล้วก็มาศึกษาเพิ่มเติมเรื่องเห็ดเนาะ นี่ อ่ะ มาผ่าเลย แล้วก็จะผ่าจากหัวแล้วกัน เพราะว่าคุณแม่น้องข้าว ตรงนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด มันจะเปื้อนนะคะ ก็ผ่าอย่างนี้แล้วกันนะคะ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะมาดูกันว่า อันนี้ลักษณะของเขาเมื่อผ่าแล้วจะเป็นยังไง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นเห็ดผึ้งเลือดค่ะทุกคน นี่เราผ่ากึ่งกลางเลยค่ะ แป๊บ หน้าตาแบบนี้เด้อ นี่เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่เห็นไหมคะว่าหมวกของเขาเนี่ย จะเป็นลักษณะร่มนั่นแหละ เหมือนที่ทุกคนทราบ แล้วก็ใต้หมวกนะคะ Højhat เนี่ยค่ะ ถ้าส่องกล้องจุลทรรศน์ เอาตรงนี้วางไว้ก่อน นี่ค่ะ ส่องกล้องจุลทรรศน์ใกล้ๆ นี่ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย มันมืดแล้วนะคะ คุณแม่น้องข้าวอยู่นอกบ้านนี่ ตรงเนี้ยค่ะ มันจะเห็นเป็นแท่งหลอดๆ เนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าเป็นที่เก็บสปอร์ของเห็ดนะคะ ที่จะไปขยายพันธุ์ ก็จะร่วงตรงเนี้ยลงดินไปนะคะ ก็อาจจะใช้เวลา 1 ปี 2 ปี แล้วแต่สภาพอากาศนะคะ ที่เขาจะขึ้นมา หรือว่าขึ้นในปีถัดไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตรงส่วนสต็อกเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นเซลล์เนื้อเยื่อนะคะ เป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดเลย หรือที่เรียกว่าสเต็มเซลล์นะคะ สเต็มเซลล์ก็เป็นเนื้อเยื่อค่ะ ตัวเห็ดเนี่ยค่ะ เวลาเขาขึ้นมาจากดิน นี่คือดินเนาะ ดินอยู่ข้างล่างเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ส่วนเนี้ยเรียกว่าผลนะคะทุกคน ผลของเห็ดค่ะ เห็ดจริงๆ อยู่ข้างล่างนี่ รังเห็ดนะคะ อยู่ข้างล่าง สายเน็ตสายของเขาเนี่ยอยู่ข้างล่าง นี่คือผลของเห็ดนะคะ เราเก็บเห็ดไปเนี่ย พี่ๆ น้องๆ อาจจะบอกว่า โอ้โห นี่ถอนรากถอนโคนมาเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวปีหน้ามันก็จะไม่ขึ้น ขึ้นค่ะทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นผลของเขา ข้างล่างนั้นนะคือรังเห็ด ตัวเห็ดจริงๆ อยู่ข้างล่างค่ะ เมื่อใดที่เขามีความชื้นสภาพอากาศเหมาะสม แล้วก็อุณหภูมิ แล้วก็อาหารต่างๆ เนี่ย เขาก็จะขึ้นมาเป็นผลให้เราเก็บอีกค่ะ สิ่งที่เราเก็บมาเนี่ยคือผลของเห็ดนะคะ ไม่ใช่เห็ดจริงๆ ค่ะ ไม่ใช่เห็ด ดอกเห็ดเนี่ยคือผลของเห็ด เห็ดจริงๆ อยู่ข้างล่างค่ะ เห็ดเกิดจากเชื้อจุลินทรีย์ที่เกิดจากเห็ดเนี่ยคือที่หล่นมาจากสปอร์เนี่ยนะคะ เชื้อจุลินทรีย์หล่นจากตรงนี้ เชื้อจุลินทรีย์ของเห็ดไปผสมกับจุลินทรีย์ของดินและจุลินทรีย์ของรากไม้นั้นๆ นะคะ เห็ดผึ้งหวานเขาเกิดกับ løvtræ ก็คือไม้ผลัดใบค่ะทุกคน เช่น สนผลัดใบนะคะ แล้วก็ที่ birch นะคะ ต้น birch หรือ bøgetræ ในภาษาเดนมาร์กนะคะ เขาจะเกิด bøgetræ egetræ แล้วก็สนผลัดใบนะคะ ทำไมเก็บเห็ดแล้วก็ไม่ถอนรากถอนโคน ไม่ตัดแบบเนี้ยยังอยู่นะคะ เขายังเกิดได้ง่ายนะคะ เขาไม่สูญพันธุ์ค่ะ เพราะว่าตัวเห็ดอยู่ข้างล่าง นี้ก็มีบางคนบอกว่าตัดเห็ดแล้วต้องกลบหลุม เพราะว่า หรือบางคนเนี่ยเก็บมาทั้งดอกแบบนี้ต้องกลบหลุม หรือบางคนเนี่ยเขาตัดแบบนี้เนี่ย ส่วนนี้มันก็ปิดหลุมไว้อยู่ ทำให้เห็ดที่อยู่เป็นแม่ พ่อแม่เห็ดที่อยู่ข้างล่างในดินนะคะ จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดเห็ดเรียกว่า มุคอริซา มุคอริซานะคะ คือจุลินทรีย์ของดิน ของรากไม้ และของเห็ดสามอย่าง ทำให้เกิดมุคอริซา แล้วเกิดมาเป็นผลเห็ดแบบนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเขียนไว้นะคะ มุคอริซาสะกดไว้ยังไงนะคะ ทำไมถึงบอกว่าเอาเวลาไปเก็บแล้วก็ต้องปิดหลุมเงี้ยค่ะ คือเมื่ออากาศแห้งความชื้นไม่ได้ที่เขาก็ไม่เกิดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเห็ดคือเชื้อรา ที่คุณแม่น้องข้าวบอกจุลินทรีย์ก็เป็นชนิดหนึ่งของ อะไรนะ <laughs> เป็นชนิดหนึ่งของไมโครออร์แกนิสเมอร์นะคะ ไมโครออร์แกนิสเมอร์ก็ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ เชื้อรา แล้วก็แบคทีเรียนะ เป็นกลุ่มนะคะ อันนี้เป็นเชื้อรานะคะ เห็ดเนี่ยค่ะ ก็เขาจะเกิดได้ก็จะต้องมี 5 สิ่งสำคัญนะคะ ซึ่งคุณแม่น้องข้าวเคยพูดหลายๆ ครั้งนะคะว่า 5 สิ่งสำคัญก็คืออุณหภูมินะคะ อุณหภูมิเหมาะสมที่จะเกิดเห็ดนะคะ เราจะเห็นว่าในฤดูกาลของเห็ดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป เห็ดชนิดนี้เกิดช่วงนี้ช่วงนี้นะคะ ก็อุณหภูมิ อาหารค่ะ อาหารแร่ธาตุในดินนะคะ แล้วก็แสงแดดนะคะทุกคน ก็เหมือนกับพืชนะคะ การที่พืชจะเจริญเติบโตนะคะ ก็ต้องอาศัยแสงแดด เราได้อะไรไปแล้วบ้างคะ เราได้แสงแดด เราได้อุณหภูมิ เราได้อาหาร แล้วก็สภาพอากาศ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลในดินนะคะ แล้วก็ค่า pH ค่ะทุกคน อันสุดท้ายเป็นค่า pH อันนี้ นี่ hat rødhat stokke fod นะคะ หรือ rod นั่นเองคือ root นะคะ แล้วก็ stem cell ที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ ข้างนอกนี่เรียกว่า skal นะคะ ก็คือเปลือกนะคะ เปลือกมันก็จะแยกแตกต่างกันไปว่าเป็นเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ นี่ ส่วนดอกนี้ค่ะ มีหนอนกินแล้วก็ตัดอย่างนี้เลย ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราไปเก็บเห็ดเราต้องปิดปากหลุมน่ะ ก็คือเพื่อไม่ให้เขาแห้ง อุณหภูมิได้ที่มีความชื้น เห็ดอาจจะเกิดผลออกมาอีกหลายดอก ถ้าเราไปเก็บผลดอกแรกมาเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไม่ปิดปากหลุมเนี่ย พอตรงนั้นแห้งความชื้นไม่ถึง เห็ดที่อาจจะเกิดอีกหลายดอกนะคะ หมายถึงผลที่จะเกิดอีกหลายดอกเขาก็ไม่เกิดนั่นเองค่ะ นี่คือเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาเราไปเก็บแล้วเราต้องปิดปากหลุม แล้วก็สำหรับคนที่เขาตัดนะคะ ก็เหมือนการปิดปากหลุมนั่นเองค่ะ คือเขาตัดแล้วเขาไม่ถอนมานะคะ ถ้าเราถอนเห็ดไม่สูญพันธุ์ค่ะ ถอนแล้วต้องปิดปากหลุมค่ะ ตัวเห็ดจริงๆ อยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ข้างล่าง ไม่สูญพันธุ์ก็คือเมื่อความชื้นได้ที่เขาก็จะเกิดเห็ดขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าตัวเห็ดอยู่ข้างล่าง เกิดดอกเห็ดค่ะ เป็นผลให้เราได้เก็บกินนั่นเองค่ะ นี่คืออนาโตมีเห็ดนะคะ นี่ ดอกนี้สวยจนไม่อยากอนาโตมีเลยเนาะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปหั่นทำกินอยู่ดี อ่ะ นี่ นี้เรามาดูกัน ดอกนี้ อุ้ย สวย แล้วก็จะไม่ผ่าอย่างนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าวันนั้นเขายังไม่ได้ทำความสะอาดขาข้างล่าง แล้วก็อย่างนี้เลย สีของหมวกเห็ดระหว่างเห็ดผึ้งหวานเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะมีสีอ่อน สีเข้มนะ น้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้ม ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เขาเกิดนะคะ มืด ใบไม้ เป็นใบไม้คล้ำ คือเก่าแล้วนะคะ นี่สวยมาก แต่ก็มีหนอนกินอยู่เห็นไหมคะ สเต็มเซลล์ตรงนี้แน่นค่ะ อร่อยแบบนี้นะคะ หมวกก็ยังไม่แก่นะคะ Råhat ก็คือรังผึ้งสวยงามแน่นขนาดอย่างนี้นะคะ ผัดกะเพราหรือทำสเต็กเห็ดนะคะ อร่อยมาก อันนี้เราก็ตัดแบบนี้เลย เพราะว่าดูแล้วนี่ค่ะ หนอนกินค่ะ หนอน ค่ะ สำหรับคลิปนี้การผ่าตัดเห็ด การอนาโตมีเห็ดนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม หวังว่าทุกคนจะได้รับผลประโยชน์ <laughs> จะได้รับประโยชน์ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้รู้จักเห็ดผึ้งหวานไปด้วย สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ ใครที่รู้จักไปแล้วก็ผ่านไปได้เลยจ้า การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะ วิชาชีววิทยาค่ะทุกคน เราต้องทำการผ่าตัดพืช ผ่าตัดสัตว์เนาะ สัตว์ก็เป็นสัตว์ไส้เดือนค่ะ
ไส้เดือนเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ต่อพืชผักการเพาะปลูกมากๆ นะคะ จัดอยู่ในไฟลัมที่ 4 ของอาณาจักรสัตว์ที่มีชื่อว่าไฟลัมแอนนิลิดาค่ะ
เราก็ต้องผ่าตัดแล้วก็มาดูว่าไส้เดือนหายใจยังไง เนื้อเยื่อของไส้เดือนเป็นยังไง ไส้เดือนกินอะไรเป็นอาหาร ไส้เดือนมีประโยชน์อย่างไรต่อพืชอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่ก็คือสิ่งสำคัญของนักวิทยาศาสตร์ คนที่จะเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ต้องรู้จักสังเกตค่ะ สังเกต ศึกษา เปรียบเทียบนะคะ แล้วก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าการที่เราเรียนจบแล้วทุกคน ครูเขาก็ไม่มาสอนเรานะคะ โรงเรียนชีวิต มหาวิทยาลัยชีวิตเนี่ย เราต้องเรียนเองค่ะ เราต้องศึกษาเอง เราก็ต้องค้นคว้า ปัจจุบันนี้ในการศึกษานี่ไร้พรมแดนเนาะ ดีมากๆ เลย คุณป้ากูรูเนี่ยแบบตลอด 24 ชั่วโมงนะคะทุกคน ไปห้องสมุดเนี่ย เดินไปห้องสมุด ห้องสมุดจริงๆ อะนะ ยังมีเวลาปิดเปิดนะ เจ้าหน้าที่อยู่มั่งไม่อยู่มั่งนะคะ แต่คุณป้ากูรูนี่ โอ้โห 24 ชั่วโมงค่ะ อยู่ทั่วโลกนะคะ อยู่ทะเลสาบ อยู่ภูเขาน้ำตกตรงไหนตรงไหน ค้นได้หมด ขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ขอให้มีมือถือดีๆ นะ เป็นสมาร์ทโฟน แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต เราสามารถค้นคว้าศึกษาได้หมดจ้า ไม่หยุดการเรียนรู้ ไม่หยุดการอยู่นิ่งที่จะศึกษาค้นคว้านะคะ เราก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย ในสาขาวิชาแขนงใดแขนงหนึ่งนั่นเองค่ะ เราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ หาความรู้ให้กับตัวเองนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม สาระดีๆ นะคะ มีอยู่ในห้องสมุดเคลื่อนที่นะ คุณแม่น้องข้าวเรียกอย่างนั้นนะคะ คุณป้ากูรูนี่ต้องเรียกว่าห้องสมุดเคลื่อนที่นะ คุณปู่คุณย่าคุณลุงกูรูนะคะ เก่งมากค่ะ แบบค้นได้หมด ค้นเจอหมดค่ะ อยากรู้อะไรเจอหมดเลย ไม่ต้องกลัว ไปแล้วจ้า สำหรับคลิป ไปอีกรอบหนึ่งละ ลาอีกรอบหนึ่ง สำหรับคลิปอนาโตมีเห็ดผึ้งหวาน ประเทศเดนมาร์ก ก็เรียนรู้ไปด้วยกัน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาไทยไม่ต้องเรียนเนาะ รู้กันอยู่แล้ว แล้วก็ภาษาเดนมาร์กนะคะ บ๊ายบาย ลากันที่ดอกเห็ดยักษ์ใหญ่ นี่ ลากันตรงนี้นะคะทุกคน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อยู่ดีมีแรงทุกคนค่ะ ขอให้มีคลิปปังๆ นะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยไร้โรคค่ะ บ๊ายบาย